ดูนี่ก่อน วันนี้อาจจะเป็น ปุ๋ยสูตรนี้อาจจะไม่มีขายตามร้านนะครับนะวิธี ทำง่ายๆนะครับ มาดูกัน นี่เป็นปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะครับ ปุ๋ยตากระต่ายแล้วก็ สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ นะ เราจะทำสูตร สามสิบ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า กันนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะ นี่หาที่ตักมานะครับ วิธีผสมแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องไปเทแบบ เทกองนะครับเปิบนี่ใส่ แล้วก็อันนี้ ใส่ ปุ๊บเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆนะครับนะก็ได้ละสูตร สามสิบ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า นะครับ แบบ ต้นจะเขียวขจีเลยนะครับนะแล้วก็แข็งแรงด้วยใส่ถ้าเกิดใส่ สี่สิบหก อย่างเดียวก็คือว่ามันจะเร่ง เร่งใบอย่างเดียวนะแต่อันนี้เราได้สารอาหารตัวอื่นด้วยนะไปเสริมเสริมความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยนะ ทั้งต้นทั้งรากนะครับ